ช่วงสุดท้ายของทุกชาวบ้านนะคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูของดีทั่วไทยค่ะจะพาขึ้นเหนือกันไปช่วงนี้อากาศดีนะคะเป็น
อากาศดีมาก
สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทยและก็ชาวต่างชาติกันที่นั่นเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะรวมไปถึงที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนั้นพาไปชมดอกไม้ที่สวยงามตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าบานสะพรั่งเต็มเมืองแกนอำเภอแม่แตงเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นทุ่งดอกดาวกระจายอยู่ที่อำเภอแม่แตงนะคะตอนนี้สวยงามมากเพื่อที่จะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเนื้อที่กว่าสิบไร่นะคะโดยทางเทศบาลเมืองแกนพัฒนาก็จะจัดงานไปจนถึงวันที่สามมกราคมปีหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะความงดงามของดอกดาวกระจายฝรั่งเศสที่เทศบาลเมืองแกนพัฒนาตำบล อินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ได้นำออกได้นำดอกดาวกระจายฝรั่งเศสเนี่ยนะคะมาปลูกบนเนื้อที่กว่าสิบไร่กำลังออกดอกชูช่ออย่างงดงามมีทั้งสีขาวสีม่วงอ่อนม่วงเข้มสลับกันไปมานะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงที่มีลมพัดผ่านเนี่ยนะคะดอกไม้ก็จะไหวเอ็นไปมาอย่างสวยงามทำให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาท่องเที่ยวถ่ายภาพดาวกระจายฝรั่งเศสที่กำลังเบ่งบานยาวไปจนถึงต้นปีหน้านับเป็นที่แรกด้วยนะคะที่นำมาปลูกตกแต่งเช่นนี้ค่ะ
เราได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแก่พัฒนาคุณจรัสชัยยานะคะท่านก็เล่าให้ฟังว่าการจัดงานนี้เนี่ยมีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันคริสต์มาสนะคะจนถึงวันที่สามมกราคมปีหน้าค่ะมีกิจกรรมมากมายที่หลากหลายถ้าไปถึงที่นั่นคุณจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวเมืองแกนการไถนาปลูกข้าวทำการเกษตรหรือจะชมทุ่งดอกดาวกระจายฝรั่งเศสหรือภาษากำเมืองเขาเรียกว่าดอกคำแผ่แล่นะคะที่กำลังเบ่งบานด้วยพร้อมกับชมความเก่าแก่ของวัดต่างๆที่สำคัญที่นั่นไปถึงเหนือและอาหารการกินสำคัญที่สุดด้วยเหมือนกันนะคะที่โด่งเด่งโด่งดังก็คือไส้อั่ว
ค่ะ อ๋อ โด่งดังนั่นก็คือ อืม
เขาจะทำไส้อั่วที่ยาวที่สุดในโลก สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตรด้วยนะคะซึ่งกว่าจะทำไส้อั่วนี้ได้เนี่ยใช้วัตถุดิบมากกว่า สามร้อย กิโลกรัมนะคะนักท่องเที่ยวก็จะได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามได้อิ่มอร่อยไปกับอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ยังมีเวลาอีกอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมก็ไป่กันได้
ใช ค่ะสวยงามมากจริงๆเนอะนี่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นหรือว่าไปสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ
งานใช่จัดไปถึงสาม อ่าประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อุณหภูมิอากาศก็ดีด้วยเนี่ยค่ะ
ใช่
ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่สิบต้นๆนะคะแต่ว่าถ้าอยู่บนดอยนี่ติดลบแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็ไปกันได้ถ้าไปแล้วก็อย่าอย่าลืมเอาเครื่องกันหนาวไปด้วยนะคะ
ค่ะ
มาต่อกันที่เชียงรายเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมของดีทั่วไทยเทศบาลนครเชียงรายนะคะคุณผู้ชมก็เร่งนำดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์อย่างที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มาตกแต่งในสวนในงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเอ็ดเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทางเทศบาลนครเชียงรายค่ะก็ได้นำดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์นับล้านต้นเลยค่ะมาลงปลูกในสวนตุง และโคมนครเชียงรายภายในเขตเทศบาลนครเชียงรายนะคะสถานที่จัดงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเอ็ดนครเชียงรายนครแห่งดอกไม้งามที่ทางเทศบาลนครเชียงรายและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวและต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาสัมผัสลมหนาวในจังหวัดเชียงรายในช่วงฤดูการท่องเที่ยวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยจะมีพิธีเปิดในวันนี้ด้วยค่ะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงรายคุณวันชัยจงสุทธานามณีก็เล่าให้ฟังค่ะว่าการตกแต่งสวนตอนนี้คืบหน้าไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะคนงานก็เร่งนำไม้ดอกเมืองหนาวนานาพันธุ์นับล้านต้นไม่ว่าจะเป็นดอกลิลลี่พิทูเนียบลูฮาวายฟาแลนฟาแลนป๊อปซัน
อืม
ซิมเดียมบิโกเนียดอกใหญ่แล้วก็ดอกเล็กลงแปลงแล้วค่ะเพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดงานก่อนที่จะเอาดอกทิวลิปนับแสนดอกมาลงแปลงด้วยเหมือนกันค่ะ
งานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเอ็ดนครเชียงรายนครแห่งดอกไม้งามนะคะจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมมวลดอกไม้หนาวฟรีค่ะคุณผู้ชมไปจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะคะ
โอ
ซึ่งในทุกๆวันเสาร์ก็จะมีงานดนตรีในสวนด้วยโดยมีศิลปินชื่อดังเข้าร่วมงานและผลพวงของอากาศที่หนาวจัดเย็นแบบนี้นะคุณผู้ชมทำให้ไม้ดอกเมืองหนาวสวยสดใสกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้แหละค่ะ
้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าไฮไลท์ของงานคือดอกโบตันและดอกทิวลิปเจ็ดสีรวมไปถึงดอกกุหลาบเจ็ดสีโดยเฉพาะดอกทิวลิปมีนับแสนดอกเลยทีเดียวนะคะที่นำมาให้ชมกันในงานนี้ด้วยค่ะ
นี่ เรานำภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะคะก่อนที่จะมีพิธีใหญ่เกิดขึ้นมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าไหนๆจะขึ้นเหนือแล้วนะคะไปชมดอกไม้ที่เชียงใหม่หลังจากนั้นก็ขึ้นไปอีกนิดนึงไปที่เชียงราย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดิฉันเคยมีโอกาสได้ไปเหมือนกันนะคะไปชมความงดงามของดอกไม้ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยมันหนาวแบบหนาวไม่นานพอไปถึงก็อาจจะมีอากาศร้อนบ้างอะไรบ้างก็อาจจะทำให้ดอกไม้เหี่ยวแต่ปีนี้เขาบอกว่ายาวนานกว่าทุกปีแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ไปกันได้
เป็นยังไงบ้าง อืม ใช่ค่ะ ไปกันได้
ก็มีดอกไม้ที่หลากหลายชนิดทีเดียวไม่ใช่เฉพาะของไทยเท่านั้นดอกไม้นำเข้าต่างๆก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะไปกันได้ยังเหลือเวลาอีกนะคะที่แม่แตงเชียงใหม่จัดงานไปจนถึงวันที่สามมกราคมส่วนที่เชียงรายเนี่ยยาวไปจนถึงวันวาเลนไทน์ปีหน้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไปกันได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้